สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ได้เวลามาประกาศผู้โชคดีแล้วนะครับที่ได้รับ voucher นะครับไปทานอาหารไปอิ่มอร่อยกันฟรีๆนะครับที่ ห้องอาหาร Grand Cafe โรงแรม Grand Fourwings Convention กรุงเทพนะครับที่อยู่แถวๆศรีนครินทร์นะครับผม ก็หนึ่งรางวัลนี้นะฮะสามารถไปได้สองท่านสามารถใช้ได้ทั้งมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นนะครับผม ก็สำหรับผู้ที่ร่วมสนุกกับทางเพจ BLJourney กับของเรานะฮะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปด ท่านนะครับผมนะฮะ ใส่เลขไว้เรียบร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ ก็ผู้ที่โชคดีนะครับที่ได้รับ voucher ไปอิ่มอร่อยกันฟรีๆนะฮะได้แก่หมายเลข หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับผมยินดีด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านที่พลาดหวังไปนะครับสำหรับ voucher อันนี้นะฮะ ก็เรายังมีแจกกันต่อนะครับผมสำหรับ voucher ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นที่พักแล้วนะครับเป็น voucher ที่พักโรงแรมพูแมน พัทยานะครับผม ถ้าใครอยากได้ก็รอกันแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะตั้งโพสต์ให้มาเล่นเกมกัน นะฮะผมก็ยินดีกับท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณครับ